สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยเช่นเคยนะครับผมเนาะเป็นฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ก็สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ ก็มาแค่ในตัววิ่งนะครับในรอบพิเศษนะครับพี่ตัวรูดนี้หลุดนะครับเนาะรู้สึกว่าในสูตรเม็ดเดียวเนี่ย เดินไม่ค่อยดีไม่เท่าเหมือนในรอบ ไอ้โค้งสุดท้ายเลยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับผม ในสูตรนี้นะครับก็ผมให้วิ่ง9นะครับวิ่ง2ไปนะครับพี่ๆ2เนี่ยไม่มาเลยนะครับ2นี่หลุดนะครับ2นี่หลุดนะครับ ก็เรามาดูว่า9นะครับเข้ารอบไหนบ้างนะครับ9นะครับมาเข้าในรอบเฉพาะกิจนะครับ ถ้าเกิดใครเอา9ไปวิ่งนะครับในรอบเฉพาะกิจเข้าไปที่69นะครับในเลขบนนะครับผม ก็จะมีบางพี่ๆ FC เนาะที่นำตัวเลขไปเป็นแนวทางในรอบเฉพาะกิจนะครับแต่ก็ส่วนน้อยนะครับพี่ๆเนาะนะครับผม ส่วนรอบพิเศษนะครับก็คือเข้าไปที่39นะครับ ถ้าใครเอา9ไปวิ่งก็เข้าไปในเลขบนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วน VIP รอบ VIP ก็มาเป็นเพียงตัววิ่งเนาะในเลขบนนะครับ9เหมือนกันนะครับ เสียดายนะครับตัวรูดนะครับไม่มานะครับพี่ๆเน้นเนาะเน้นไปที่29ออก39นะครับผม นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับพี่3ตัวก็เกือบแตกเหมือนกันนะครับในรอบพิเศษเนาะตัวรองผม ในรอบปกติหลุดนะครับในรอบพิเศษนี่มาตัววิ่งนะครับผม อันนี้739เนาะอันนี้729นะครับ อย่างที่บอกแต้มเดียวนะครับพี่ก็เฉียดไปเฉียดมาแบบนี้ตลอดนะครับสลับ3ตัวนะครับเนาะไม่แตกให้สักทีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับพี่ๆทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผมไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับ ก็สำหรับนะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับผมในวัน พฤหัสเนาะนะครับ ก็ถือว่าในสูตรนี้ก็เด่นนะครับพี่ๆเนาะในเด่นนะครับแต่ว่าในสูตรนี้ก็คือว่าเดินไม่ดีมาหลายวันแล้วนะครับมาเป็นเพียงตัววิ่งนะครับเนาะนะครับมาเป็นเพียงตัววิ่งนะครับแต่ว่าในวันนี้นะครับผมจะให้วิ่งไปนะครับ วิ่งไปที่9นะครับผม สายรูดนะครับสายรูดผมให้ไปที่5นะครับ เน้นไปที่รอบนะครับปกติ แล้วก็ VIP นะครับพี่ๆเน้นที่รอบปกติรอง VIP นะครับ ก็สายรูดนะครับก็จะมี 50 51 52 53 54 55 56 57 58 แล้วก็59นะครับผม ส่วนนะครับตัวเจาะนะครับพี่ๆตัวเจาะที่ผมจะเจาะให้นะครับ เน้นที่รอบปกติเนาะนะครับ ตัวเจาะนะครับก็จะมีนะครับ50นะครับ 51 57 58 แล้วก็59นะครับ50 51 57 58 59นะครับ ก็5คู่นะครับสลับตัวเจาะนะครับ ส่วนในเลขเด่น3ตัวนะครับพี่ๆ เลขเด่น3ตัวผมให้ไปที่ เลข8นะครับให้ไปที่เลข8นะครับก็จะเป็นที่851 859นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับวันนี้ผมก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับขอให้มาเด้งๆนะครับพี่ๆเนาะทั้งวิ่งทั้งรูดนะครับผมเน้นไปที่รอบปกติลองรอบ VIP นะครับหรือว่าพี่ๆ FC ท่านใดที่มีทุนนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคตั้งแต่รอบเฉพาะกิจได้นะครับเนาะนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ